สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างไลน์กลุ่มกันนะครับ ซึ่งการสร้างไลน์กลุ่มก็ไม่ยากเลยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าหลักครับ หน้าหลักคือรูปบ้านตรงนี้เนาะรูปบ้านนะครับ ซึ่งเมนูด้านล่างนะครับ มันจะมีหน้าหลัก มีแชท มีไทม์ไลน์ มี Line Today แล้วก็ Wallet นะครับ เราไปที่หน้าหลักนะครับ พอกดหน้าหลักแล้วด้านบนจะมีรูปสัญลักษณ์เป็นรูปคน มีรูปคนแล้วก็บวกนะฮะ เราแตะคำนั้นเลย พอแตะแล้วก็จะเจอคำว่าสร้างกลุ่มนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเสร็จนะครับ เราก็เชิญเพื่อนมาในกลุ่มก่อนก็ได้ หรือยังไม่เชิญก็ได้นะครับ เรากดถัดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อ ซึ่งวันนี้ผมจะทดสอบตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มฉันนะครับ ชั้นสองแล้วกัน เพราะว่าชั้นหนึ่งผมเคยสร้างไปแล้วเนาะ โอเค ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ แล้วก็กดสร้างด้านบนเลย เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ก็เราสามารถแชทนะครับ แล้วก็สวัสดีฉันก่อนได้เลยครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกลุ่มของเรานะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มทำยังไง แตะที่ปุ่มนี้ สามขีดแล้วก็กดเชิญ ซึ่งวิธีการเชิญก็สามารถกดเชิญตามรายชื่อได้เลยนะครับ นี่ฮะ เชิญใครก็ได้เข้ามาในกลุ่มนะครับ หรือเราจะเชิญแบบ qr code นะครับ ก็แตะที่ qr code แล้วก็เอา qr code เนี่ยนะครับ ส่งให้เพื่อนเรา เขาก็ส่องได้เลยนะครับ ซึ่งการใช้ qr code ก็เหมาะสำหรับคนที่เรายังไม่เป็นเพื่อนนะ เออ นะฮะ ยังไม่เป็นเพื่อนให้เขาส่องก็เข้ากลุ่มได้นะครับ เห็นฮะต่อมาก็เชิญได้ลิงก์เชิญนะฮะ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์คัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ พัดพอคัดลอกลิงก์เสร็จก็ไปที่ไหนครับ ก็ไปวางในไลน์ให้เขามาได้เลยนะครับ โอเค วิธีเชิญนะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างกลุ่มไลน์แล้วก็การเชิญเพื่อนเข้ามานะครับ ซึ่งกลุ่มไลน์ที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือกลุ่มไลน์ฉันนะครับ เพื่อไว้เก็บข้อมูลต่างๆที่เราต้องการเซฟเป็นส่วนตัวเลยเนาะ นี่ครับไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ เอาไว้เก็บข้อมูล หรือไม่ก็เอาไว้เก็บโน้ตนะครับ เป็นรูปอัลบั้มนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้กลุ่มส่วนรวมนะครับ มันอาจจะมีข้อมูลที่เยอะนะครับ เราค้นหายาก แต่ถ้าไลน์ฉันส่วนตัวเนี่ย เราก็เก็บของเราเอง แล้วไม่มีใครมาแชทกับเราเนาะ มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นเอง นี่คือการใช้เครื่องมือออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการสร้างไลน์กลุ่มก็ขอจบลงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ